ได้ครับว่าคุณแม่ใช้อีซูซุด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
คันที่หกด้วยนะมีหกคันแล้ว
โอเค คัน คันที่หก สวัสดีครับเต้นเพลินพอดีเมื่อกี้เพลงในตลาดมันเหลือเกิน โอเคครับตอนนี้นะครับกิจอยู่ที่ตลาดบางเขนเป็นตลาดสดเป็นตลาดนัดนะครับเป็นตลาดนัดช่วงเช้าแล้วก็เปิดจนถึงตอนเย็นวันนี้นะครับกิจจะพาทุกคนครับไปสัมภาษณ์ครับว่าเอ๊ะช่วงก่อนโควิดและหลังโควิดนั้นพ่อค้าแม่ค้าเขาเป็นยังไงบ้างสถานการณ์การค้าขายธุรกิจขายดีขายไม่ดีซบเซาอะไรยังไงเดี๋ยวถ้าพวกเราไปตามชมเนี่ยต้องบอกนะครับว่าใครที่อยากได้แบบของสดว่าจะเป็นอาหารทะเลเนื้อหมูเนื้องัวผักผลไม้ต่างๆนานาของหวานมาได้ที่นี่จบครบในที่เดียวเลยนะครับผมโอเคพร้อมแล้วเราไปตามชมเลยครับ ตอนนี้ครับกิจอยู่ที่ร้านข้าวคลุกกะปิทรงเครื่องร้านคุณแม่โอเคเดี๋ยวกิจจะมาสัมภาษณ์ครับวันนี้หลังจากช่วงเทศกาลก่อนและหลังโควิดสถานภาพสถานการณ์ขายดีหรือเปล่าอะไรยังไงครับผมสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับอันนี้คุณแม่ขายเป็นอะไรครับ
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิอันนี้ขายเป็นใส่ใส่กล่อง
ว่าปอเปี๊ยะลุยสวนข้าวอบเผือก
ครับผม
ใส่กล่องกลับบ้านค่ะ
อ่าแล้วช่วงก่อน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 โควิดนี่ขายดีไหมครับหรือว่ามีแบบลูกค้าลดลงบ้าง
ก่อนก่อนโควิดก็
ครับอ่ากล้อง
ขายสู้
อืม
ขายสู้โควิดไม่ได้นะ
อ๋อ
เพราะโคช่วงโควิดนี่ลูกค้าเขาจะสั่งกลับบ้านเยอะ
จะจะสั่งกลับบ้านเยอะ
อืม
แต่ก็ปริมาณในการขายคือยังเยอะเหมือนเดิมหรือว่าเยอะเพิ่มขึ้นครับ
อ่าช่วงโควิดจะเยอะกว่า
เยอะกว่าใช่ไหมครับแล้ว
เยอะกว่านิดนึง
ร้านของคุณแม่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
หกโมงเช้าถึงบ่ายสามบ่ายสี่โมงก็เลิกแล้วค่ะ
อ๋อหกโมงเช้าถึงบ่ายสามก็ถ้าใครอยากกินข้าวคลุกกะปิอะไรนะอส่วนแล้วก็ข้าวอุ้ยต่างๆอ๋ออะไรนะ
อสวนที่ไหนเรา ลุยสวน
ลุยสวน
สวยลุยสวน
อ่ะก็มาได้ที่ตลาดบางเขนนะครับก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงประมาณบ่ายสาม
จ้าข้าวเผือก ค่ะบ่ายสาม
อ่ะโอเควันนี้เดี๋ยวเรามีของน่ารักจากบริษัทอีซูซุที่เทปเซลนะครับมีเป็นเป็นแมสนะครับผมแล้วก็เป็นผ้ากันเปื้อนมอบให้คุณแม่นะครับ
ครับขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณคร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ เมื่อกี้เราไปอาหารคาวกันแล้วตอนนี้เราตามไปติดกับอาหารหวานตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขนมอ่างทองขนมตาลนะครับขายของหวานมากมายเลยแต่ตอนนี้เราอยู่กับพี่อะไรครับ
มันเพนค่ะ
พี่นนท์เพนนะครับอ่าตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านขนมหวานนะครับเดี๋ยวผมสัมภาษณ์นี้ครับพี่ช่วงก่อนโควิดนะครับขายดิบขายดีไหมครับหรือว่ามีผลกระทบอะไรต่อต่อเศรษฐกิจของร้านไหมครับ
ก็ขายได้เรื่อยๆค่ะ
ขายได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ก็ไม่มีผลเท่าไหร่
อืมแล้วมีลูกค้าแบบสั่งกลับบ้านเยอะ เยอะขึ้นไหมครับหรือว่าลูกค้าจะซื้อมามาซื้อที่ร้าน
ส่วนมากมาซื้อที่ร้าน
มาซื้อที่ร้านเลยใช่ไหมครับอันนี้หลักๆแล้วเราเราขายเป็นของหวานประเภทไหนบ้างบ้างครับ
ก็เนี่ยขนมแบบประเภทนึ่งอะค่ะขนมนึ่งแล้วก็ขนมน้ำอะค่ะ
ขนมนึ่ง อ๋อโอเคอันนี้ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตีห้าถึงหกโมงเย็นค่ะ
ตีห้าถึงหกโมงเย็นนี่ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับอ่าก็ขอฝากร้านไปด้วยเลยเป็นร้านขนมอ่างทองนี่วันนี้มีของ gift set น่ารักๆจากบริษัทให้ด้วยนะครับเป็นผ้ากันเปื้อนแล้วก็เป็นแมสนะครับผมครับผม นี่ ขอบคุณมากนะคะ เมื่อกี้เราไปของคาวของหวานเรามาต่อกันด้วยผลไม้ล้างปากกันสักหน่อยตอนนี้เราอยู่กับร้านคุณแม่วรุณนะครับอันนี้สวัสดีคุณแม่นะสวัสดีก่อนสวัสดีคุณแม่อ่ะโอเคถ้าคุณแม่ได้ถือถือไมค์โอเคอันนี้คุณแม่ขายอะไรบ้าง
อ๋อจ้ะ จ้ะ
นะครับ
มีทั้งผักทั้งผลไม้
อ่าอันนี้ใกล้ๆหน่อยครับมีทั้งผักและผลไม้ใช่ไหมครับอ่าและนี่ช่วงก่อนโควิดนี่คือขายดิบขายดีครับหรือว่ามีผลกระทบไหมครับ
มีทั้งผักและผลไม้จ้ะ ไม่ตก ไม่ไม่ดีมันเวลามันน้อย
ไม่ดีใช่ไหม อืม
คนก็ออกตลาดมาเป็นแบบเป็นพักๆแบบ
ครับผม
ออกมาเป็นช่วงๆ
อืม
อยากออกแต่เช้ารีบกลับเข้าบ้าน
อ่า
คนจะระวังตัวอย่างมากก็คือไม่ไม่รีบรีบมารีบไป
อืม
ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้เวลาอยู่ในตลาดนาน
อ๋อก็คือแบบมามาแล้วก็กลับเลยรีบไปเลยใช่ไหมครับ
จะ รีบไปรีบมาใช่
ใช่ครับคุณแม่ใช้อีซูซุด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า อีซูซุโอเค
คันที่หกด้วยนะมีหกคันแล้ว
คัน คันที่หกโอเคไงอีซูซุก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยแล้วก็เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับโอเควันนี้มี gift set น่ารักน่ารักจากออฟฟิศมาให้ด้วยนะครับนี่เป็นแมสอีซูซุแล้วก็เป็นผ้ากันเปื้อนนะครับสีเหลืองเจลเจลแหววอ่าโอเคนะคุณแม่นะครับ
จ้ะ ค่ะใจจ้า
อ่าโอเคขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับ ครับตอนนี้กินมาอยู่อีกร้านหนึ่งก็คือร้านขายเนื้อหมูนะครับผมตอนนี้กินอยู่กับกับกับเจ๊อ่าเจ๊อันนี้ช่วงช่วงก่อนโควิดนี้ขายดิบขายดีไหมครับเนื้อหมู
ก็ก็พอขายได้
ก็พอก็พอใช้ได้ก็พอขายใช้ได้บ้างแล้วแล้วช่วงนี้ครับที่แบบลูกค้าสามารถเดินออกมาได้นี่คือขายขายดีเพิ่มขึ้นไหมครับหรือว่ายังขายแบบเหมือนเดิม
ก็ขายได้เรื่อยๆนะคะ
อ๋อก็ขายเรื่อยๆ
ก็ขายได้เรื่อยๆก็เหมือนเดิมแหละมันไม่มีไม่ไม่ไม่นั่นไปกว่าเดิมแต่มันก็ไม่น้อยไปได้เรื่อยๆค่ะ
อ๋อก็ อ๋อครับแล้วช่วงช่วงโควิดนี้ได้ปิดร้านไหมครับหรือว่าเปิดขายตล
ค่ะ
เปิดขายตลอด
อ๋อขายขายตลอดนะแต่ว่าเราก็ขายไปแบบครึ่งวันนั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ขายตลอดเลย อืมครับผม
เวลาเราก็หยุดขายครึ่งวัน
อ่านี่เรามีของฝากเล็กน้อยครับผมเป็นแมสกับผ้ากันเปื้อนนะครับ นี่ ให้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการพาทัวร์ตลาดบางเขนของเราเป็นตลาดสดนะครับก็อย่างที่บอกครับใครอยากได้พวกอาหารสดครบครันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเนื้อสดกุ้งหอยปูปลาอาหารทะเลผักผลไม้ของหวานของคาวของสุกๆดิบๆไปได้หมดเลยที่ตลาดนัดบางเขนนะครับก็วันนี้ก็รู้สึกว่าในช่วงก่อนโควิดและหลังโควิดก็บางร้านก็มีขายดีบ้างขายไม่ดีบ้างยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ